ในช่วงเวลาที่พระกองพันเนื้อนาบุญได้ธรรมยาตราผ่านชุมชนชาวไทยทรงดำทุกๆปีนั้น ทุกคนยังจดจำความรู้สึกปลื้มปีตินั้นได้ ตลอดระยะเวลาที่รอคอยเป็นเวลา1 ปี วันนี้ชาวไทยทรงดำก็กลับรู้สึกเสียดายโอกาสที่ไม่ได้ถวายการต้อนรับคณะพุทธบุตรธรรมยาตราอย่างใกล้ชิดเหมือนเคย
ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวที่จะเตรียมตัวมาโดยดาวโลยอีก ปีนี้ได้ทราบข่าวว่า มีการเปลี่ยนแปลงจะไม่เดินผ่านหน้าบ้าน รู้สึกว่าเสียดายโอกาส ที่จะได้ กราบไหว้ พระธุดงค์ อย่างใกล้ชิด แต่ก็ไม่ละความพยายามจะไหว้ให้ได้ ก็เลยจะไปสถานที่ที่เขาจัดที่วิหารหลวงพ่อ เพราะว่าตั้งใจไว้แล้ว ยังไงก็ต้องกราบไหว้ให้ได้
อย่างไทยทรงดำเป็นหมู่บ้านเล็กๆก็ไม่มีโอกาสจะได้ออกไปไหนที่วัดธรรมกายก็ล่ำลือมานานแต่ป้าก็ไม่เคยไปกันเพราะว่าป้าก็มัวแต่ทำมาหากินแล้วเนาะที่จะออกไปนอกสถานที่นะมันก็จะไปยากไม่มีผู้แนะนำไป ก็ท่านมาเดินธุดงค์นี่แหละเดินธุดงค์ผ่านนี่แหละก็ได้ออกมารู้จักณวันนี้ ก็ตั้งใจจะรับตรงนั้น บอกว่าได้เปลี่ยนแปลงสถานที่ก็คิดว่าเสียใจเอ๊ะจะมาได้เนาะจะได้รับไหมเนาะปีนี้ตอนนี้มีน้องๆว่ามาแต่ว่าเขาเปลี่ยนแปลงสถานที่ใหม่เขาจะมานะ ที่เนี่ยที่วัดสองพี่น้องเนี่ยป้าก็ดีใจคือจัดแจงชวนญาติพี่น้อง อาป้าแล้วก็หลานน้องๆเนี่ยไปกันเถอะว่าเรามีโอกาสแล้วนะเป็นโอกาส ครั้งดีที่สุดของเราแล้วที่เราจะได้เข้าไปถึงณตรงนี้
ในวันนี้หลังจากที่ทราบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางธรรมยาตรา พอได้ทราบข่าวว่าพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญมาที่อนุสรณ์สถานบ้านเกิดพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ชาวไทยทรงดำก็ต่างได้วางภารกิจการงานมาถวายการต้อนรับในครั้งนี้ด้วยความกระตือรือร้น เกิดจากความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยและด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจน้อมบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์
มีความยินดีที่ได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า ทุกปีก็ได้ต้อนรับมาตลอดทุกปี ปีนี้ก็โอกาสนี้ก็ได้มาถึงอีกแล้วครบรอบปีพอดีก็มีโอกาสดีที่จะได้ไปโปรยดาวรวย
สวากขาโตภะคะว ตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
ในระหว่างการเดินทางชาวไทยทรงดำทุกคนต่างพร้อมใจกันสวดมนต์และนั่งสมาธิบนรถ กลั่นจิตกลั่นใจให้ใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ครั้งนี้ ในการถวายการต้อนรับพุทธบุตรธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์พระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน7แห่งปีที่ 5 ซึ่งอนุสรณ์สถานแห่งนี้คืออนุสรณ์สถานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรซึ่งชาวไทยทรงดำก็เป็นคนในพื้นที่อำเภอสองพี่น้องเช่นเดียวกัน
เป็นบัณฑิตทางโลก เป็นนักปราชญ์ทางธรรม เป็นผู้นำแห่งความดี
ภาพสาธุชนมากมายที่แสดงถึงพลังศรัทธาด้วยความเคารพในพระรัตนตรัย พระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างความอัศจรรย์ใจให้ชาวไทยทรงดำเป็นอย่างมาก ทุกคนอยากมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในภาพประวัติศาสตร์ที่จะได้ไว้เล่าขานให้คนรุ่นหลังได้ปฏิบัติตาม
ได้มาต้อนรับได้เห็นความมหัศจรรย์ของ สาธุชนทุกทั่วประเทศได้มาสาธุการหลวงปู่ซึ่งผมเองก็ ปลาบปลื้ม ปิติเป็นอย่างมากก็
ที่รอความแล้ว1 ปี ป้าก็ได้มานั่งณที่ตรงนี้ปลื้มใจมากค่ะแล้วดีใจมากคำว่าสาธุสาธุสาธุจะดังกึกก้องไปทั่วเลย
ตอน พระเดินมาก็ได้อธิษฐานจิตว่า ตอนโดยโรยดอกดาวรวยก็ได้อธิษฐานว่า ขอให้ชีวิตรุ่งเรืองเหมือนดอกไม้ที่โรยนี้แล้วก็ขอให้ชีวิตรุ่งเรืองตลอดไปและขอให้ได้มาโรยดอกไม้อย่างนี้ทุกๆปีค่ะและรู้สึกดีใจมากเลยที่ได้เกิดเป็นชาวสองพี่น้องกับหลวงพ่อ เพราะว่าเกิดมาก็ได้ยินชื่อหลวงพ่อมาตลอด แต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้เห็นหลวงพ่อแต่วันนี้ก็มีโอกาส มากราบหลวงพ่อ ค่ะ ดีใจมากเลย
ผมอยากจะให้มีครับให้มีไปทุกๆปี ติดต่อกันไปเรื่อยๆจะได้ รวมชาวบ้านและพุทธศาสนานี้ของเราให้ยั่งยืนต่อไป ก็ ขอฝากให้ถึงหลวงพ่อ อย่าท้อ ในอุปสรรคทั้งหลาย ก็ขอให้หลวงพ่อ ทำต่อไป พวกกระผม ขอเป็นกำลังใจให้
เสียงสาธุการดังกึกก้องเป็นครั้งแรกบนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ที่อนุสรณ์สถานแห่งแรกคืออนุสรณ์สถานบ้านเกิดพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ในเส้นทางธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน7แห่งปีที่5